เพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามีเมนูนำเสนอข้าวเปียกเส้นนะคะเพื่อนๆโรยด้วยพริกผงใส่ พริกไทยเรียบร้อยแล้วเพื่อนมีไข่ด้วยนี่ไง โอ้ขาไก่อยู่นี่เพื่อน ว่าแล้วก็ไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เสียงเขาตัดหญ้าอีกแล้วเพื่อน เสียงตัดหญ้าอีกแล้วจ้าพี่เอไม่ใช่เสียงดนตรีนะจ๊ะ โอ้โห ทานร้อนๆอร่อยเพื่อน เบคอน ซื้อเบคอนมาราคา145 บาท ทานได้ตั้งหลายครั้ง อันนี้ครั้งนี้ครั้งที่5แล้วเพื่อน ใส่ไข่ด้วย นี่ไข่ต้มแบบยางมะตูม โอ้ ดูน่องไก่เพื่อน ใส่เป็นชิ้นเลย โอ้ยช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะเพื่อน หญ้ามันจะขึ้นเร็วเขาก็ตัดหญ้า เบคอนยี่ห้อนี้อร่อย เบคอนลมควันเพื่อน นี่ อร่อยนะจ๊ะ เห็นกูรูบางคนบอกว่าเป็นเสียงเครื่องตัดหญ้า ให้ระวัง เขาบอก โอ้ยเนาะ ให้ผ่านนะจ๊ะ คล่องคอดี นี่ <coughs> ไข่เพื่อน หน้าฝนนี่มีแต่คนขยันตัดหญ้าเพื่อน เสียงดัง แซ่บ สงสัยพักเครื่อง ตึงตึง ตึงตึง แซ่บ <laughs> อร่อยที่สุดเลย ฝีมือตัวเอง แซ่บมากนะจ๊ะ เพื่อนจ๋า เพื่อนๆที่น่ารัก <laughs> มีคนว่าใส่เด้อ เอ้ย นะจ๊ะ เพื่อนๆที่น่ารัก น่ารักสิจ๊ะ เนาะ จบนะ โอ้ ทานหมดถ้วยเลยเพื่อน มันแซ่บเนาะ ก็จะขออำลาลาจากในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะ ผลงานฝากติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้กับตุ๊กติ๊กด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่นะจ๊ะ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ <laughs> กลิ่นหอมยวนยวนรันจวนใจ อย่างนี้เลยเพื่อน